พร้อมหรือยังรับเงิน 10,000 บาท จ่ายงวดแรก 8 พฤศจิกายน 2564 นี้ ยืนยันตัวตนแล้วเตรียมรับเงิน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาพบกันในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกคน ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยา ตอนนี้ยังคงจ่ายเงินจากทางรัฐบาล และก็จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ ลงทะเบียนเป็นวันแรก รับเงินเยียวยาสูงสุดถึง 10,000 บาท จะเป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้อัปเดตความคืบหน้าในการลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาท ในการจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ซึ่งความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ขับรถแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์นะคะ อายุเกิน 65 ปี อยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม รับเงินเยียวยา 10,000 บาท ซึ่งล่าสุดนะคะ กรมการขนส่งก็ออกมาเปิดคิวยืนยันตัวตนที่ขนส่ง ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ ก่อนรับเงินเยียวยารอบแรก ซึ่งจะจ่ายในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ และในส่วนของคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็คือ กลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์ที่จองคิวผ่านระบบประมาณ 7,000 กว่าคน และวันที่ 25 นี้ยืนยันตัวตนที่ทางขนส่งนะคะ ซึ่งในส่วนของโครงการนี้ นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ออกมากล่าวถึงความคืบหน้าว่าครม.ได้มีการอนุมัติ ให้กลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์ที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป อยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 นะคะ ซึ่งในส่วนของการรับเงิน 13 จังหวัดแรกจะได้รับเงินช่วยเหลือ 10,000 บาทต่อคน 16 จังหวัดหลังจะได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อคนนะคะ ขณะที่กรมการขนส่งได้เปิดข้อมูลผู้ขับรถแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์ที่เข้าเงื่อนไข และมีรายชื่อในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก แบ่งเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์หรือว่าแท็กซี่ ประมาณ 12,000 คน และก็ผู้ขับวินมอเตอร์ไซค์ที่เข้าเงื่อนไขประมาณอยู่ที่ 3,000 คนนะคะ ส่วนคนที่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ ก็สามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 พฤศจิกายน 2564 เลยนะคะ หรือจะเข้าทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งได้เลยค่ะ โดยในระบบจองสิทธิ์นะคะ กรมการขนส่งจะมีการเปิดจองในการลงทะเบียนที่กรมการขนส่ง หรือว่าทางสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ส่วนหลักฐานที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ใบคำขอเพื่อขอรับสิทธิ์ บัตรประจำตัวประชาชน ใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ และก็บัตรประจำตัวผู้ขับขี่รถสาธารณะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนเลยนะคะ จะจ่ายรอบแรกวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้สำหรับกลุ่มผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ และขับรถแท็กซี่ส่วนบุคคลก่อน และส่วนรอบที่ 2 นะคะ จะจ่ายให้วันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนสำหรับกลุ่มขับรถแท็กซี่สาธารณะ ที่เป็นรถเช่านะคะ ส่วนการจ่ายเงินก็จะมีการจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เฉพาะกลุ่มผู้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ